สวัสดีครับ พบกับเซเบียอีกเช่นเดิมนะครับเซเบียครับ ISUZU คลองสิบธัญบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เซเบียจะพามารีวิวรถข้างหลังคันสวยๆคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ขายดิบขายดีมากสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปพาไปชมในตัวรถกันได้เลยครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ รุ่น CAB โฟร์ หนึ่งจุดเก้า LDA สีขาวนะครับ เกียร์ธรรมดา ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับลูกค้า ตัวนี้จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ มีสีขาว สีบรอนซ์เงิน และก็สีเทาครับ สำหรับคันนี้นะครับ มีการตกแต่งเปลี่ยนใส่ชุดแต่ง S-SPORTY นะครับ ใส่กระจังหน้าสีดำเงาพร้อมกับสติกเกอร์สีแดงครับ ตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับ สีสีดำแล้วก็มีสติกเกอร์สีแดงอีกเช่นเดิมนะครับ สำหรับตัวลายล้อแม็กนะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้ามีการเปลี่ยนรองเท้านะครับ เป็นล้อ ก้านใบพัดสีดำหยอดแดงนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ขายดีมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้เกียร์ออโต้ทั้งเกียร์ธรรมดานะครับ มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์คาดข้างของยี่ห้อ S-SPORTY นะครับ มีตัวครอบที่กระจกมองข้างสีดำนะครับ ตัดด้วยโลโก้สีแดงก็จะโดดเด่นสำหรับสีขาวก็จะดูสวยงามนะครับ สำหรับลายล้อแม็กนะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่ชอบลายนี้ก็สามารถเปลี่ยนลายล้อแม็กได้เนอะอยากได้เป็นรุ่นไหนนะครับ หรือว่าลายไหนก็สามารถทักมา inbox กับเซลเบียร์ได้เลยนะครับ จะโหลดหน้า หนึ่ง หลังสองหลังหน้า สอง หลัง สาม ก็ทักมาคุยกันได้ ตัวเตี้ยตัวนี้ต้องบอกว่าขายดีจริงๆครับลูกค้า เท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับ เดี๋ยวเซเบียจะพาไปชมด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีตัวสเกิร์ตหลังมาให้นะครับ ปกติตัวนี้จะมีตัวกันชนท้ายมาให้เนาะ แต่ว่าตัวนี้ ใส่ชุดแต่งแล้วครับ มันจะต้องเอาตัว กันชนท้ายออกมาแล้วก็คืนกับลูกค้านะครับ ใส่เป็นชุดแต่ง S-SPORTY นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ กล้องมองถอยนะครับ มี built-in ให้จากโรงงานนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สำหรับเดือนนี้นะครับ ถ้าลูกค้าจองกับเซเบียนะครับ ก็แถมตัวล็อกฝาท้ายให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่จองภายในเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวเซเบียพาชมรอบตัวรถกันก่อนดีกว่าครับ นี่ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากให้เซเบียนะครับแบบ รีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเซเบียจะพาไปรับชมด้านในกันบ้างดีกว่าครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะมาได้หน้าจอแล้วนะครับ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้ง สอง ระบบเลยนะครับ ไม่ต้องเสียบสายเหมือนรุ่นก่อนๆแล้วนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยแบบ Multifunction และสามารถควบคุมสวิตช์ที่พวงมาลัยได้เลย หรือว่าจะเป็นที่สวิตช์ตัวที่หน้าจอก็ได้นะครับ มาพร้อมกับตัวกระจกไฟฟ้าและเป็นกุญแจรีโมทให้จากโรงงานแล้วนะครับ เกียร์นะครับมีทั้งหมด หก เกียร์ รวมเกียร์ถอยด้วย แล้วก็เป็น เจ็ด เกียร์นะครับ ก็สะดวกสบายแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับลูกค้า แล้วก็การต่อภาษีนะครับลูกค้าถือว่าถูกมากๆสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปีแรกนะครับ เราแถมให้ครบเลย ปีที่ สอง ลูกค้าจะเสียแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทเองครับถ้าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับที่ชาร์จแบตเตอรี่ด้านหลังครับลูกค้านี่สำหรับคนนั่งด้านหลังก็มีตัวชาร์จแบตเตอรี่ให้นะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้เป็นเบาะหนัง ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แค่บอกกับเซลเบียมานะครับ หรือว่าอยากแต่งเป็นสไตล์ยีราฟแคะหรือว่าสายสายหมอบสายแบบไหนสเปคไหนก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับ ก็ฝากช่องทางติดต่อไว้นิดนึงแล้วกันครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามกับเซลเบียได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก สอง นะครับ เบอร์โทร ช่องทางแฟนเพจนะครับ isuzu คลองสิบปทุมธานีเซลเบียนะครับ search เข้าไปก็จะขึ้นเลยนะครับ ช่องทาง YouTube ครับลูกค้าพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer นะครับ ก็จะขึ้นให้ลูกค้าดูหรือว่าอยากดูรุ่นไหนก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับ ช่องทาง TikTok นะครับ พิมพ์คำว่าเบียร์กระบะซิ่งครับผมก็จะขึ้นในหน้า feed เลยนะครับลูกค้า หรือช่องทาง Google ครับ isuzu คลองสิบธัญบุรีเซลเบียนะครับ ก็เชเบียทำทุกๆช่องทางเลยดีกว่าครับ ถ้าลูกค้าสะดวกช่องทางไหนก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับเซเบียจะสู้ทุกคันดันทุกเคสนะครับ ขอแค่มาคุยกันนะครับ ถ้าลูกค้าอยากให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนนะครับ เป็นแคปหรือเป็นเจ็ดที่นั่งอะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เซเบียจะพามารีวิวให้ลูกค้าทุกๆ ทุกคนเลยนะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เซเบียด้วยแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวพอคร่าวๆแล้วแล้วกันครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับ ฝากต่อไปในคลิป อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้เซเบียก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ